มาอีกหนึ่งคู่นะคะเขาเป็นด้อมค่ะเขาเรียกว่าด้อมหิ่งห้อยค่ะ
เอา
น้องเทศกับน้องอุ้มค่ะอุ้มอิสอิสยาค่ะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้อมด้อมหิ่งห้อยเนี่ยมาจากคำว่าหึง
อิสยา หึง
หึงเนี่ยเทศอ่ะเขาไม่ค่อยรู้เรื่องภาษาไทยเขาก็คิดว่าคำว่าหึงเนี่ยคือหิ่งห้อยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังเขาเมาท์มอยกันเลยค่ะ
เนาะ ค่ะ อืม
มันมามาจากไหน
หิ่งห้อยมันมาจากที่เทศเข้าใจคำว่าหึงว่าแปลว่าแบบหิ่งห้อยเขาก็เลยไปตั้งชื่อด้อมกันนะคะ
อืม น่ารักดีพี่ เข้าใจแล้วครับ เหมือนแฟนดอมครับ แฟนดอม ใช่ เหมือนแบบว่ากลุ่มที่ support พวกเราทั้งสองคน
ใช่
แฟนเนาะ
แฟนๆเป็นคนเลือกกันเองค่ะเขาก็เอามาจากเนี่ยแหละที่ประโยคที่เทศเข้าใจผิด
ใช่ครับเอามาจากการที่พี่อุ้มเอาไปเมาส์ผมในทุกรายการเลยครับ เอ่อแฟนๆเขาก็ชอบแล้วเขาก็เลยแบบอ่ะรู้จักแล้วครับ รู้จักหึงและรู้จักหิ่งห้อยแล้วครับ มันไม่ใช่สิ่งเดียวกัน หึงคือแบบอิจฉาแบบน้อยใจอะไรแบบเนี้ยฮะหวงใช่ หิ่งห้อยคือพวกเรา
ก็ดีใจนะคะ เหมือนกับว่ามีคนมาตามมีคนมา support เหมือนแบบส่งพลังงานดีๆ ให้พวกเราเราก็แบบดีใจมากๆ แล้วก็เหมือนแบบในทุกก้าวการทำงานมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเราอุ่นใจที่เขาคอย support เราอยู่ ทุกคนน่ารักมากค่ะ
ก็แบบ ทุกคนมี energy เอ่อ positive energy มาก ๆ ครับ แล้วก็ พอเราได้ลงไปเดินแล้วก็ลงไปเจอเอ่อแฟน ๆ ทุกคนเราก็มีความสุขจริง ๆ ครับ แล้วเราก็ส่ง energy ให้เขาเขาก็ส่ง energy กลับให้เราตลอดเลยครับ ก็คือเป็นอะไรที่ดีมากครับ มันก็เหมือนเราได้สร้างความสุขให้กับเขาเนาะแล้วสิ่งนั้นก็คือ มันเป็นอะไรที่เรา มันก็ต้องทำให้เรารู้สึกดีแหละ เพราะว่าการที่เราเป็นนักแสดงเราก็อยากจะสร้างความสุข สร้างความ relatability ให้กับคนดูเนาะแล้วพอเราทำได้แบบ สำเร็จ เราก็รู้สึกภูมิใจในตัวเราครับใช่
ใช่ค่ะแล้วคือเขาก็แบบน่ารักกันมากๆ คือไม่ว่าจะเป็นงานอะไรคือเขารอกันแบบลงมาเขาก็ยัง happy กับพวกเรามันเลยทำให้แบบ ไม่ว่าเราจะเหนื่อยแค่ไหนอะเราก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากให้พวกเขา happy กับเราอยากให้เขาเห็นเราในเวอร์ชันที่แบบสร้างแบบพลังงานดีๆให้เขาเหมือนกัน ก็ดีใจค่ะดีใจมาก เพราะว่าเหมือนแบบ จากที่อาคนมา support เรามากขึ้น คนมาติดตามผลงานแล้วก็เหมือนแบบมันทำให้ทุกก้าวการทำงานของเราอะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำให้เขาผิดหวัง เออ มีกำลังใจค่ะ
ผมเพิ่งไปอ่านมา มีพี่คนหนึงบอกว่าตอนแรกๆอ่ะน้องเทศแบบจะแสดงแบบไม่ค่อยถึงแบบตาว่างๆหน่อยเพราะยังไม่เข้าใจบท แต่พอดูไปเรื่อยๆ คือเขาบอกเขาเห็นความพัฒนาของผมในเรื่องเลย ซึ่งซึ่งอันนี้ผมก็แอบดีใจแหละ เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็มีความพัฒนาในด้านภาษาด้วย เราก็รู้สึกดีที่มันสื่อออกมาได้ทางการแสดงอะครับใช่
สิ่งที่ดีใจก็เหมือนเหมือนกับเทศนี่แหละ เหมือนแบบคนจะเห็นว่า detail ที่เราแบบแสดงไปแล้วเขาแบบเห็นสิ่งนั้นอ่ะมันทำให้เราแบบประทับใจมากๆว่าแบบ เออยังมีคนที่เขามองอยู่ แล้วก็เหมือนจะมีคนที่บอกว่าแบบ คือถ้าไม่ถ้าอุ้มไม่ใช่หนูพุกก็แบบไม่รู้ว่าจะเป็นใครแล้วมันทำให้เราแบบดีใจมากเลยค่ะเขาเห็นเห็นเหมือนกันค่ะเห็นเหมือนกันว่าแบบเขาแบบดูว่ามี detail ว่าแบบระดับความเสียใจว่าร้องไห้อันนี้แบบใน part นี้จะเป็นแบบนี้ในอีก part หนึ่งจะเป็นอีกแบบหนึ่งแบบดีใจขอบคุณนะคะที่ที่ที่ดูรายละเอียดขนาดนั้น
อืม
ติดตามได้นะคะ เรียกว่าโค้งสุดท้ายแล้วแต่ว่ายังไม่จบทั้งหมดนะคะ
ค่ะ จริงค่ะ
เดี๋ยวคู่นี้เขาจะไปโผล่ตอนสุดท้ายด้วยพรชีวันนะคะ
เออ อืม ใช่ค่ะ